มาแล้วจ้ะ สินค้าเข้าใหม่อีกแล้วครับ ฝนก็ตกด้วยครับ ด้านนอกฝนตกหนักมาก อยู่กันที่ร้านข้ามขอบครับ คุณไม้ก็กำลังกรีดกล่องครับ ส่งมาจาก v b a t ครับ บริษัท v b a t V เกียรตินะครับ อ่ะ เป็นอะไรมาดูกันกล่องแรกครับ ไม่ชักช้าละ What this ตะกร้อครับ ตะกร้อสวาย ตะกร้อหน้าดิน ตะกร้อรุ่น ตะกร้อมะเฟืองนะครับ วิ่งเปล่ากลาง ไม่มีตะกั่วกลางนะครับ นี่ตามนี้ สนใจชอบซื้อเป็นห่อ เราก็มีนะครับ ห่อละ20ห่อละ20ชิ้น ต่อมาก็เป็นอะไรนะไอตัวนี้คือมีโฟมตรงกลางเหรอ คือเอาไว้ลอยเหรอครับไหม
ครับเอาเลยลอย
ลอยผิวน้ำตีพวก
ไม่ลอยผิวน้ำคือลอยฝุ่นจากพื้นนิดนึง
อ๋อลอยขึ้นจากพื้นนิดนึง ก็ใส่พวกอาหารทั่วไปนะครับ แล้วก็มี gripper
นะครับ
gripper ของ v b a t เห็นคุณไม้ใช้ตลอดเลย ดีไหม
ก็ดีครับดีครับดีครับ
โอเคเลยใช่ไหม ราคาไม่แรงใช่ไหม
ไม่แรงครับ
ราคาไม่แรงนะครับ คุณไม้บอกราคาไม่แรง พันต้นๆครับ พูดเล่นนะ อันนี้คือเหยื่อปลอม เหยื่อปลอมแน่นอน
แรสโบราครับ
นั่นไง โอ้โห สีสวย ตัวนี้หนักอยู่ที่ 6.3 กรัม 5 มิลก็คือไซส์ 5 เซน ตัวนี้เป็นอะไรครับ
ครับปักแรสโบราครับ
รุ่นอะไร ปักแรสโบล่า ไม่ใช่ sinking ใช่ไหม
ไม่ใช่สิ่งที่มันปักครับ
ปักก็คือปักเลยนะ
ครับ
บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ปักดำลึกไหม
บางตื้น
ตื้นก็มี
นะครับอันนี้จะเป็นแรสโบราหมดเลย
ลาสโบล่านะฮะ
ของในแรสโบรา
กล่องนี้หมดละ กล่องนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เอาฟังหวยเหรอ ฟังหวย อ๋อ อ่ะ มาดูกล่องนี้กัน ข้ามขอบ ข้ามขอบ สินค้าช่วงนี้รู้สึกว่าไม้สั่งมาเยอะมากเลยนะไม้ ร้านก็ขยับขยายแบบใหญ่ขึ้นด้วย อะไร
ตะกอพ่วงครับ
อ๋อ นี้ตะกร้อพวง ค่ะ คนเมื่อก่อนเรียกว่าขอนรก เบ็ดพวงขอนรกนะ มีครับ เป็นของ V-Bad นะ อันนี้มีเบอร์7เบอร์8นะฮะ
มีหลายเบอร์ครับ
เบอร์7เบอร์8มีหลายเบอร์ ถามว่านรกยังไงก็ดูขอดิครับ มาเพียบเลยอะ
ตรงนี้ใช่
ขอเบอร์ 7นี่แบบใส่เต็มๆ
ตรงนี้ใช่หมดแล้ว
อ่ะ ใช่หมดเลย กล่องนี้ใช่หมดเลย มีกี่เบอร์
มีน่าจะมีเกือบทุกเบอร์แต่4 ถึง12บางเบอร์จะขาดอยู่ครับ
อ๋อ 4ถึง 12
แต่บางเบอร์ขาดอยู่ครับตรงนี้
บางเบอร์ก็ยังขาดอยู่นะครับ อ่ะ มาดูกล่องต่อไป แน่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 ตัวนี้คันเบ็ดแน่นอนครับ ใช่ไหม คันเบ็ดไหม
ทำได้แบบ
คันเบ็ดได้นิดเดียวนะครับได้ไม่ครบนะครับคือช่วงนี้สินค้าขาดได้ข่าวมาว่าโกดังทางญี่ปุ่นนี่เขางดส่งของอยู่นะ ประมาณนั้น แล้วก็ไดว่าลอกไดว่านะครับ ช่วงนี้สินค้ายังไม่เข้าที่ร้านเลยนะครับ รอกันสักครู่นะครับใครที่ สนใจเรื่องของรอกไดว่ารอกหยดน้ำไดว่านะครับปี 2020 อดใจรอนิดนึงนะครับ อ่ะอันนี้คือตะกร้ออะไรดีตะกร้อแห ตะกร้อข่ายนะฮะ ตัวนี้ก็มีหลายอันนี้ไว้ ขี้โกงปลาใช่ไหม หาปลากินไม่ได้ใช้ตัวนี้อ๋อแล้วมีทุ่นโฟม
ตะกอต้องกอนะ
อ๋อตะกร้อโฟม มีตะกร้อโฟมนะครับ มีหลายเบอร์ใช่ไหม
กำลัง
อ๋อแล้วก็มี ตะกร้อแบบตะกั่วนะครับ
ลง
นี่นะตามนี้ตะกร้อวิ่ง ตะกั่วใหญ่นะฮะ ใช้กันดีใช้กันเยอะ อ่ะแกะไปเรื่อยๆ แกะสินค้าเข้าใหม่ร้านก็ไม่มีที่ไว้อยู่แล้วไหม
นี่
กำลังจัดใหม่อยู่
กำลังจัดใหม่ด้วย คือคันอะไรคือคันอะไร จะเป็น V-Bass ชื่อดังหรือเปล่า V-Bass V เกียรติ กล่องนั่นก็ไมโฮก็เหลือเบอร์ 5,000 7,000 อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับขายออกเหลือตามที่เห็นนะ ว้าว
ผมนี่เดียว
กรีดร้องสปิวหรือว่าหน้าดิน หน้าดินเลยครับเอ้าได้มาชิ้นเดียวเหรอ
สองชิ้นครับ
ได้มา2ชิ้น
นี่ยังไม่ได้
อันนี้อะไรคันตกกุ้งหรือเปล่า
อะไรขันที่ลูกค้าสั่งครับ
อ๋ออะไรคันที่ลูกค้าสั่งเป็นตกกุ้งใช่ไหม
กุ้งครับใช่เลย
รุ่นอะไรตัวนี้รุ่นอะไร
อาซูระครับ
อ๋ออาซูล่า
พอดี เขาเอาขันไปตก
อ๋อคันไปตกอาซูล่านะครับอาซูล่านี่คือตัวใหม่สุดของ V-Bass เลยนะมีอะไรนะครับคือถ้าใครสินค้าหัก
มีอะไรท่อนสามเนี่ยเหรอ
บอกทำไม
เอาไว้เนี่ย
สินค้าหักนะลองสอบถามมาที่เพจร้านข้ามขอบได้นะครับ เราก็จะสั่งทางบริษัทให้ต้องรอนะครับไม่ใช่สั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้นะครับ
บอกด้วยนะคะว่า
ถ้าท่อนสองท่อนสามท่อนหนึ่งท่อนสองมีของครับ
ท่อน1ท่อน2มีของ
แต่ถ้าท่อนสามต้องสั่ง
ท่อน3ต้องสั่ง V-Bass Azula
เราสั่งจากบริษัทโดยตรงค่ะ
แน่ นี่เจ้าของ confirm
อย่าเอาชื่อทางร้านไปแอบอ้างว่ามาส่งสินค้าให้ทางร้าน
โอ้โห ทำไมหน้าดุจังเลย
ไม่
ทำไมหน้าดุ
ได้ยินมาเยอะอยู่ค่ะ
ทำไมหน้าดุจัง ขอย้ำอีกทีนะว่า
ย้ำอีกที
อะไร
สินค้า สั่งจากบริษัทตรงเท่านั้นนะคะ และไม่เคยไปเอาจากบริษัทที่เหมือนว่าเอาของมาส่งที่ร้านให้ อย่างนี้นะคะ ไม่มีนะคะ
นะตามนั้นนะ
ทุนก็ทำเองนะคะ
ทุ่นก็ทำเองนะครับตอนนี้ทุ่นตกกุ้งเราทำเองนะครับไม่ได้ไปรับที่ไหนใดๆทั้งสิ้น
อย่าเอาชื่อข้ามขอบไปอ้างนะคะ
นั่นไงนั่นไงโดนฟ้องเลย ช่วงนี้ดราม่าร้านแม่งเยอะมากแอบอ้างชื่อร้านนะครับ อันนี้คือส่งจากกรุงเทพโดยตรงตัวนี้คือเป็นคันหน้าดิน
ใช่เลยครับ วีบะ ครับ
เวท
วีบะครับมัน
80 150
ไม่ใช่ 1835
สายอยู่ที่ 1835 นะครับ 1835 นะครับเป็นคันของ V-Bass รุ่น
Royal Blue ครับ
อะไรนะ
Royal Blue
Royal Blue นะครับ Royal Blue นะฮะ
แต่ได้ไม่แค่
เป็นเวทที่ใช้ตกหน้าดิน
เห็นครับ หน้าดินสวาย
เขื่อน อ่างสวาย
ปลาบอครับ
ปลาบ่อตัวนี้มา
ครับ แค่ได้แห่งละครั้งครับพอดี
อะไร 9ฟุตใช่ไหม
9 ฟุตกับ10 ฟุต
9 ฟุตกับ10ฟุต
ครับ
ดูรหัสนี้นะครับ9ฟุตเป็น2ท่อนนะครับนี่นะ9ฟุต Royal Blue
พอดีสินค้าเขาไม่เหลือครับมันได้แค่นี้
และ สินค้ามันหมดได้แค่นี้เราสั่งมา เยอะอยู่แต่ทางบริษัทบอกว่าเอามาแค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเขาจะรีบเร่งจัดส่งให้เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับของ V-Bass นะครับ น้ำหนักถือว่าไม่หนักมาก เดี๋ยวคันนี้เราจะเอามารีวิวไว้ทีหลังนะครับ นะอันนี้ก็แกะสินค้ามาให้ดูว่าบริษัท V-Bass ส่งอะไรมาบ้างนะวันนี้ วันที่13ครับ13สิงหา อ่ะโหตอนแรกนึกว่าหมดมีอีก 2 กล่อง
อันนี้คนละอย่างคนละอย่างครับ
ฮะ
อันนี้คนละบริษัทแล้ว
เอาอันนี้คนละบริษัท ไม่เอานะแอบอ้างร้านเอาไปขายนะครับไม่ดีนะครับ
แล้วก็ไม่เคย พูดแหละ
คนถ้าจะมาซื้อนะติดต่อผมได้ติดต่อทางร้านข้ามขอบโดยตรงได้นะครับถ้าใครแอบอ้างว่า ส่งร้านนี้ผมเคยส่งร้านนี้เอามาส่งร้านนี้ไม่ถูกต้องนะครับอันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับเพราะได้ยินมาหลายชื่อหลายเสียงแล้วนะครับ เริ่มมีคนแอบอ้างว่าผมอยู่ร้านข้ามขอบนี่ไม่ใช่นะครับ อ่ะ Danny Tyewang มาอีกแล้ว ไบสัน S2 ไบสัน S2 เวท 8-17 คลิปหน้า รีวิวให้ดูตัวนี้ปี ตัวใหม่ล่าสุดนี่
ตัวล่าสุดครับมัน
2020 อ่ะ
ครับมันจะเข้ามาเพิ่มครับที่ของที่ได้ไม่ลบก่อนลบเนี่ยมี
แคสมาเพิ่มใช่ไหม
spin ไว้3 เปจครับ
Spin weight 38 เป็น UL เลยนะ
3เปจครับคัน UL มาแล้วครับใช่แล้วครับ
ของไบสันเนี่ยนะ
ครับมัน S2 ครับแล้วก็จะมีเบส62
มาแล้วใช่ไหมคืออยู่ในกล่องนี้ใช่ไหม
ครับอยู่ในกล่องสองกล่องนี้ครับมี spin 3เปจ
Spin 38
เบส62
bait 62
spin เบส17กับ spin 10 20ครับ
Spin 87 กับ Spin 10 20
10 20 ครับแล้วของที่มาก่อนหน้านี้คือ
อะไรนะคะ
มีเบส17
ครับ
เบส10 20แล้วก็
ครับ
spin กับเบส12เนี่ย25ครับ
โอ้ 12 25 12 25 นะครับ
ที่มา
ไม่ใช่12 25นะครับ
ที่
25 <laughs> นี่ภาษาเหนือนะ
ที่มาเดือนที่แล้วแล้วก็อันนี้สินค้ามาเพิ่มไว้อีกหน่อยไม่ครบ
มีที่มาเดือนที่แล้ว 12 25 ใช่ไหม
ครับใช่ 12 25ครับ
คราวแล้วเราได้มาเป็นคันต่อโคนใช่ไหมอ๋อตัวนั้นยังไม่ใช่
ใช่แล้วครับ ไม่ใช่เป็นทอนเดียวครับ7ฟุตทอนเดียวครับ
ท่อนเดียว 7 ฟุตท่อนเดียว
ครับ
อันนี้เราจะแกะดูอีกไหม
ครับครับ
3-8 มีไหม
รอมีครับเดี๋ยว
เราเปิดดูได้ไหม
รอรีวิวดีกว่า
ดูก่อน อ๋อ
รอรีวิวดีกว่าครับ
คุณไม้บอกว่ารอรีวิวคลิปหน้า ถ้า ชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปหน้าจะเป็นแบบไหน จะรีวิวคันอะไรหรือว่าลอกอะไรนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะ เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปหน้า เดี๋ยวไปก่อน คลิปหน้าเราจะรีวิวนี่ตัวนี้ แล้วก็ลอกหน้าดินนะครับ ใครจะให้รีวิวคันตกกุ้งบอก แล้วก็ทุ่นตัวนี้ข้ามขอบ ทุ่นตกกุ้งข้ามขอบก็ทำเพิ่มมาขึ้นแล้วทำเพิ่มขึ้นมาแล้วนะ ทำเองนะทำเองไม่ได้ไปจ้างใครนะครับทำเองจริงๆ ส่วนของทุ่น Danny ก็มีก็จะเป็นพวกตระกูล หนามมิ้วนี่ตะขอนี่ก็มีนะครับ ตะขอนี่ ทุ่นเดี๋ยวนะเอาไปวางไว้ไหนละคือช่วงนี้ ทำร้านใหม่ครับ ร้านรกนิดนึง ช่วงนี้ทุ่นก็จะมีประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็นหนามจี้นะครับ หนามจี้ หนามจี้ หนามจี้นะฮะ แล้วก็จะมีพวกขนนกตระกูลขนนกนะฮะ อันนี้รู้สึกว่า เหมือนขนนก นะ ลองดูครับ สอบถามเข้ามาได้ที่ เพจข้ามขอบ เดี๋ยวถ้าสนใจจะสั่งซื้อผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ ในการติดต่อ ไปก่อนครับ คลิปหน้าเจอกัน ฝากกดติดตามกันด้วย บ๊ายบาย